同学们好，我是真老师。今天我们来学习汉语。สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับเราซื้อเปิ้ลนั่นเองนะคะ เราจะมาเรียนเรื่อง 我的身体 นั่นเองค่ะ 我的身体 แปลว่า ร่างกายของฉันค่ะ 我的身体 อ่าเราก่อนที่เราจะไปเรียนคำศัพท์ใหม่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราซื้ออยากจะให้หนูทบทวนคำศัพท์เก่าที่เราเพิ่งเรียนไปเนาะว่ามีคำศัพท์คำว่าอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ คำที่หนึ่งของเราคือคำนี้เองค่ะ คำนี้คือคำว่าอะไรเอ่ยจำได้ไหม ฉี่อะไรนะ อ๋อ ยอดเยี่ยมเลย ฉี่ลี่ยืนขึ้น ฉี่ลี่ยืนขึ้นเสียอีกนะ คำต่อไปค่ะ คำนี้คือคำว่า ชิงอะไรเอ่ย ฉิงจั่วนั่งลง ยอดเยี่ยมเลยหาวป้างเก่งมากๆเลยค่ะ ฉิงจั่วนั่งลง ฉิงจั่วนั่งลง ต่อไปค่ะ อ่า รูปนี้โผล่มาก่อนเลย รูปแรกเลย พอจะเดากันออกไหมคะว่าคำว่าอะไรเอ่ย ตุ้ยปู้ฉี่我要去洗手间อ่า跟老师读พูดตาม老师ค่ะ对不起我要去洗手间ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำนั่นเองค่ะ มาใจช่วยเปี้ยนพูดอีกหนึ่งรอบนะคะตุ้ยปู้ฉี่我要去洗手间ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำ ก่อนที่เราจะไปดูคำศัพท์ใหม่นะคะ เราซื้อจะมาทบทวนเพลงที่เราซื้อเคยสอนไป จำเพลงที่เราซื้อสอนได้ไหมเอ่ย ทำท่าแบบนี้เพลงอะไรนะ หนีอะไรเอ่ย อ่าหนีห่าวนั่นเองค่ะ กับเพลง ทำท่าแบบนี้จำได้ไหม อ่าใจเจียนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนทั้งสองเพลงกันเลยนะคะ เพลงหนีห่าวกับเพลงใจเจียนนะคะ เรามาฟังเพลงกันเลยค่ะ
你好，你好，你好吗？早上好，早上好，你好，你好，你好吗？晚上好，晚上好。
你好，你好，你好吗？早上好，早上好。你好，你好，你好吗？晚上好，晚上好。再见，再见，再见，明天见，明天见。再见，再见，再见，明天再见。再见，再见，再见，明天见，明天见。再见，再见，再见，明天再见。再见，再见，再见，明天见，明天见。再见，再见，再见，明天再见。
เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเพลงของเราซือสนุกกันไหมคะ มีใครร้องได้บ้างเอ่ย ยอดเยี่ยมเลย ห่าวป้างเก่งจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูคำศัพท์ใหม่ของเรากันเองค่ะ คำศัพท์ใหม่ของเรามีคำว่าอะไรบ้าง เรามาดูกันเลย คำที่หนึ่ง อ่า คำที่หนึ่งคือคำนี้ คำว่า เหยียนจิงตา เหยียนจิงตา อ่า เหยียนจิงตา เราทำท่าแบบนี้นะคะ ทำท่าตามเราซื้อนะ เอามือ ทำมือแบบนี้ ทำมือกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไว้ที่ตาของเรา อ่า แล้วก็พูดว่า เหยียนจิงตา เหยียนจิงตา ทำเหมือนกล้องส่องทางไกลแบบนี้เลยค่ะ ต่อมาค่ะ คำที่สองของเรา เรามาดูเลย คำที่สองของเราคือคำว่า เหมยเหมาคิ้ว เหมยเหมาคิ้ว อ่า คิ้วของเราอย่างนี้ อ่า เห็นไหมคะ เห็นคิ้วไหมเอ่ย อ่า ใครไม่มีคิ้วบ้าง เอามือจับคิ้วตัวเองหน่อยสิคะ อ่า เอามือจับคิ้วของตัวเองไว้ เหมยเหมาคิ้ว อ่า ต่อไปค่ะ คำต่อไปเลย นะลองดูรูปภาพซิคำนี้ คือคำว่า ปีจืจมูก เอามือชี้ที่สอง เอามือสองข้างชี้ที่จมูกเลย ปีจืจมูก ปีจืจมูก下一个呢อ่า耳朵หู耳朵หู เราจะเอามือป้องหูแบบนี้นะคะอ่าทำท่าตามเราซื้อเลย เอามือป้องหูแบบนี้耳朵หู耳朵หู และคำสุดท้ายของเราค่ะ คำว่า จุยปะปาก จุยปะปากอ่าจุยปะปากของเราเอามือสองข้างทำแบบนี้นะคะ เหมือนเราทำท่าเหมือนเราจะตะโกนนะคะ เอามือป้องปากแบบนี้แล้วพูดว่า จุยปะปาก จุยปะปากอ่าเรามาทบทวนกันอีกรอบนึงนะคะเหยียนจิงตาเหยียนจิงตา ปีจืจมูก ปีจืจมูก เอ๋อตัวหู เอ๋อตัวหู จุยปะปาก จุยปะปาก เหมยเหมาคิ้ว เหมยเหมาคิ้ว พอเราได้ท่าทางแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราซื้อมีเพลงค่ะ วันนี้เราซื้อมีอีกหนึ่งบทเพลงนั่นเอง อยากให้นักเรียนนะคะทำท่าตามเราซื้อเลยก็คือเยียนจิงตา ปีจืจมูก เอ๋อตัวหู แล้วก็จุ๋ยปะปากนั่นเองค่ะ อยากรู้ไหมคะว่าเพลงของเราซื้อเป็นยังไง เรามาฟังกันเลยค่ะ
手指操，眼睛、鼻子、耳朵、嘴巴。
眼睛，这是我的眼睛，看到小草青。鼻子，这是我的鼻子，闻到花儿香。耳朵，这是我的耳朵，听到妈妈呼唤我。嘴巴，这是我的嘴巴，快快大声来回答。眼睛、鼻子、耳朵、嘴巴，眼睛、鼻子、耳朵、嘴巴，眼睛、鼻子、耳朵、嘴巴，眼睛、鼻子、耳朵、嘴巴。眼睛，这是我的眼睛，看到小草青。鼻子，这是我的鼻子，闻到花儿香。耳朵，这是我的耳朵，听到妈妈呼唤我。嘴巴，这是我的嘴巴，快快大声来回答。眼睛、鼻子、耳朵、嘴巴，眼睛、鼻子、耳朵、嘴巴，眼睛、鼻子、耳朵、嘴巴，眼睛、鼻子、耳朵、嘴巴。
เป็นยังไงกันบ้างคะกับเพลงของเราซื้อ好玩吗สนุกไหมคะ อย่าลืมนะคะ วันนี้กลับไปฝึกร้องเพลงของเราซื้อด้วยนะ眼睛鼻子耳朵แล้วก็嘴巴นั่นเองค่ะ อย่าลืมกลับไปฝึกท่าทางกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ 再见แล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ บ๊ายบาย。